โอเคนะครับ ก็เหมือนมีคนขอมาเนาะว่า จะโหลด Facebook Instagram ยังไง นะจริงๆอะผมใช้ตัวช่วยดาวน์โหลด จะมีอยู่ ปกติเราใช้แอปแดงนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาโหลดไม่ได้เนาะ อย่างแรกนะครับ นะเดี๋ยวผมลองหาดูในนี้ก่อนว่าได้ไหมอันนี้ผมขอไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ จริงๆมันต้องพิมพ์ว่า Facebook เต็มๆนะ แบบนี้ Facebook เต็มๆแบบนี้ อ๋อมันไม่เจอใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้ว นะครับมันไม่เจอเนาะ จริงๆมันได้นะเนี่ยเขาบอกให้ไปโหลดในเว็บ Official เนี่ยคืออันนี้แต่มันเป็น Facebook Lite โอเคนะครับ งั้นผมรู้ละ ทำไมเขาถึงขอมานะ อย่างแรกนะครับ จะให้ลงแอปพลิเคชันตัวนี้ก่อน ชื่อว่า APK Pure นะวิธีการลง APK Pure ก็ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ นะ ปิด private mode ก่อนนะครับ นะ โอเคนี่ Facebook ให้เราพิมพ์คำว่า APK Pure นะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับพิมพ์นี้เลย บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งเป็น Google Search เนาะ โอเคกดรูปบ้านก่อนแล้วเลือก Google แบบนี้นะครับ เป็น APK Pure แบบนี้นะครับก็แตะไปที่ APK Pure เนี่ยครับหน้าเว็บไซต์หลักของจะเป็น apkpure.com แตะเข้าไปเลยนะครับ บน APK Pure เนี่ยช่องค้นหาจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าเราต้องการแอปมันจะบอกว่านี่ครับโหลดแอปมาก่อนนะครับให้ติดตั้ง APK Pure ผ่านตรงนี้ก่อน กดดาวน์โหลดแล้วกดติดตั้งนะครับเราจะได้แอป APK Pure ที่เป็นแอปนี้นะครับเป็นแอป APK Pure คือแอปนี้ เมื่อกี้ผมกดนะครับ โอเคถัดมา APK Pure เนี่ย พอเราออกมาปุ๊บเนี่ยให้เรากดค้นหาผ่าน APK Pure ตรงนี้เลยพิมพ์คำว่า Facebook นะครับ แบบนี้นะครับกดค้นหา นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้โหลดมาเลยมันจะ อันนี้ผมมีแล้วมันให้อัปเดตแต่มันมีอันนึงที่ผมไม่มีคือ Instagram นะครับ ง่าย Instagram นะครับ เห็นไหม นี่ครับถ้ามันยังไม่มีมันจะขึ้นเป็น Install เห็นไหมครับให้เรากด Install แล้วรอครับ นะครับเขาก็จะถามว่าจะดาวน์โหลดเลยไหมก็กดดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเรากด install โอเค เสร็จแล้วผมก็ลองเปิดดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับ Instagram ผมผูกไว้กับ และภาษาก็แล้วแต่จะเลือกเนาะผมใช้ภาษาอังกฤษก็ ผมผูกไว้กับ Facebook ผม นะครับมาแล้ว Instagram ผม นะวิธีการใช้ Instagram นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคนที่ถามมานะจะได้ใช้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวจะอัพ